อันนี้อันนี้ทำอะไรกันเนี่ยผมงงมากเลย
ใครแพ้เสียรถกูจะเอารถกระบะกูรู้ว่ากูจะชนะหรือไม่ตอนนี้กูแพ้กูก็บิดแค่นั้นแหละ ต่องได้ยินกูวะเดี๋ยวมึงสับขึ้นไปนะเดี๋ยวมึงสับขึ้นไปแทนไอซิปเม็ดนะ
อะไรกันพี่ต่องมาได้ไง โอ้ยเอาดีๆเขาแกล้งปะวะ เดี๋ยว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 
ไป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 
เอาพี่เอาเลย
ราชา ขอลำราชาหน่อยเถอะ
ราชาหลงราชาหลง
สวยพี่สวย
อาราฟิกไปแล้วนะพี่อาราฟิกไปแล้ว
ไปกำลังไปมัฟมัฟเหรอ
ติดกำแพงไอ้สัตว์
โอ้ยมาอย่างโง่เลยควายไอ้เหี้ยมึงไม่ฟีกอค่ะ
เฮ้ยพี่พี่มันจะเทสหยอ
ไม่ไรไม่ไรมีล้างมีล้าง
เฮ้ยพี่ยังไม่จับมันนะรอจับไว้จับ
เฮ้ยโทษโทษโทษพี่
โอ้ไอ้เหี้ย แม่ง สัตว์
เป็นผมไม่มีอะไร จับไว้จับ
เฮ้ยโทษโทษโทษพี่เฮ้ยโทษโทษโทษพี่
โอ้ไอ้เหี้ยเป็ดมึงย้ายข้างไปเลยไหมอยู่คนเดียวไม่เหลือให้ใครยังฆ่ากูอีกไอ้เหี้ย
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ครับผมก็มาช่วยแอดวีแข่งกับโกโก้นะมีแสนเซิร์ฟมีราชาโก้มีชานโซมีพี่ต๋องที่เราส่งไปเป็นไส้ศึกนะครับแล้วก็มีพี่วัฟฟินนะครับที่ฝั่งนู้นนะส่วนฝั่งเราครับมี S A M E เองจ้านะครับมีเดอะเป็ดมีไฮบิด X นะครับเมมโมรี่นี่คือ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็มีแอดวีนะครับมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับมาถึงพี่วีก็เหลี่ยมใส่ราชาโกโก้แล้วแล้วผมก็อยู่ฝั่งพี่วีด้วยผมก็เลยต้องมือเปื้อนเลือดไปด้วย
ทุกการรบมันก็ต้องมีไส้ศึกดีครับคุณจะมาลบแบบโอ้โหสมัยอะไรสมัยนี้ก็มีไส้ทรงไส้ศึกกันหมดแล้วแหละครับ
แสนกี่พี่แสนเล่นไบโอแสนจะทำอย่างนี้
พี่ต้องเอาพี่แสนเยอะๆแล้วพี่แสนกับพี่โก้น่ะก็จะไปมา
ไอแสนนี่ทรยศกูจัดเลยช่วงนี้
มันฟีดคีบกู
อยู่ทุกฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกูเลยราชาเอ้าไอโก้ไอโก้เล่นไอโก้เล่นเมดเหรอ
ใช่ใช่พี่
เล่นปะ
ไอตัว
ไม่ไม่เห็นทุเรนทุเรนอยู่นะอยู่บนมั้ย
เล่นไปจบบนจบบนจบบน
เลยล่าสุดอยู่บน
อาจจะดักดักอีกกี้เบ้าระวังนะอ๋อนี่นี่นี่
นี่นี่นี่
ผมกำลังไปแล้วพี่ผมกำลังซ้อมผมกำลังซ้อมเล่นได้นะ
จืดจืดจืดเรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อยพี่โก้
ราชาหลงราชาหลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ราชาหลง ราชาหลง
ราชาหลง
แม่งเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้ว ถ้าจบตานี้แล้วไม่ต้องเล่นไรสัตว์กูไม่เล่นแล้วกูผิดแม่งด้วย
มาผมบ่อยๆนะผมไม่ชอบเจอไบโอเท่าไหร่
เอาตายนะถ้าผมเอาตายเลยนะ
โอ้ยน้องแสนใจเย็นน้องแสน
จับแล้วจับแล้ว
พี่พี่ทำล่างไหมเฮ้ยเฮ้ยเอาแดงแดงทำล่างเลยพี่
ไม่ตายไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตาย
โอ้ยน้องแสนใจเย็น
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
น้องชายเอาเกิน
ไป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 
เอาพี่เอาเลย
ราชาราชา ขอลำราชาหน่อยเถอะ
ราชาหลงราชาหลง
สวยพี่สวย
ไอ้มัฟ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 มามามา
มาดิพี่มาดิมาดิ
อารามฟิกไปแล้วนะพี่อารามฟิกไปแล้ว
กำลังไปกำลังไปมัฟมัฟเหรอ
ติดกำแพงไอ้สัตว์
โอ้ยมัฟยังโง่เลยควายไอ้เหี้ยมึงไม่ฟิกออกอ่ะ
ไอ้สัตว์โลกแล้ว
แน่นอนเราเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก
ฟิกเกอร์แล้วนะพี่ลิกเตอร์ฟิกเกอร์แล้วนะ
จะไปหา
พี่ชายถึงเปล่า
พี่พี่โดน
ถึงก็เอาถึงก็เอา
พี่เอามาแทงให้อยู่เอามา
เฮ้ยเชี่ยเป็ดฆ่าคนเดียวเลยสัตว์ไอ้เชี่ยพระเอกยังไม่ได้ฉายแสงเชี่ยอะไรเลยไอ้ตัวประกอบมันเอาไปหมดแล้วไอ้เป็ดไอ้มันกดน้ำขอบคุณครับ
คนหาย
บอกเลยไม่ได้โหดนะล้านทั้งนั้น
ผมศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยพี่ผมจะไม่พูดเลยพี่วีพลาด
เอาวะพี่
คุณชัน
แล้วบนนะพี่
ไอ้ครับ
มุ้ย
ไอ้พวกมึงก่อเลี้ยงกันจริงปะเนี่ยฮะหรือกอเหย้าตาย
อ้าว
มา
แล้วพี่มาแล้วสวยได้ละ
ล่าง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 เอาล่าง
คิวไปแล้วแต่ตรงนี้คนเดียวแต่ผมหมดลำแล้วนะ
ได้พี่ได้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 ตาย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 ทุเรนตายอุ้ยยูอารัม
อุ้ยสวยแล้วสวยแล้วน้องชาย
เอาเลยพี่
โก้ไอ้สัส
Hello, motherfucker.
เฮียโกโก้โซโล่โกโก้ไอ้สัส
มึงต้องให้กูโชว์ตลอดเลยเนาะ
มาพี่
เอาเฮียนี่ขาป้อมขาป้อมขาป้อม
แสนแตกพี่แสนแตกพี่แสนแตกอีกแล้วเล่นเลยพี่เบส
เฮีย
แสนเล่นยากแล้ว
บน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 พี่ฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากคนหน่อยจ้า
แดงแดงมีนะพี่แดงมีนะเอาแดงไหม
เออเอาเยอะๆแสนเอาทำพี่ไว้เยอะต้นเกมอ่ะ
อยากไปเฮ้ยสอดรองเท้าคืออะไรเนี่ยยืน
เซ็ตหยอดเซ็ตหยอดแดงเซ็ตหยอดแดงขออนุญาตเซ็ตหยอด
งั้นเลยเหรอ
ไม่สนไอ้เหี้ย
ให้จับมาพี่ไปไปรับจับมาไปรับจับมา
อุ้ยลุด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 
ไอ้คิดอ่ะไอ้ละคุณกู
พี่เอาตัวนี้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 
ราชา
ราชาหลงราชาหลง
คุยกูเลยรั่วเลยฟิกเกอร์ไม่ติดด้วย
ป้อมทำพี่
ขออนุญาตเซ็ตหยอดนะผมวิ่งไม่ถึง
ถึงอยู่
เออเออ
รอได้พี่รอรอรอ
ให้ผมมีสโล
วิ่งนะพี่เฮ้ยพี่พี่ไปเซ็ตหยอ
ไม่ไม่ไรมีล้างมีล้าง
เฮ้ยพี่ยังไม่จับมันนะรอจับไว้จับ
อุ้ยโทษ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 
โอ้ยพี่แม่งสัตว์
เพื่อนผมไม่มีเลยจับไว้จับ
อุ้ยโทษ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 อุ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ยพี่เป็ดมึงย้ายข้างไปเลยไหมอยู่คนเดียวไม่เหลือให้ใครยังฆ่ากูอีกไอ้เหี้ย
ไปละ
เฮ้ยไอ้มัฟไอ้มัฟใหญ่มันฆ่าเลยนะเว้ยตัวนี้เอาหนักๆศูนย์เจ็ดเว้ยเลขกำลังสวยไอ้มัฟ
ได้พี่ได้
ได้ทอคอยหมดอะพี่ร้องแน่นอน
พี่พี่ต้องต้องพี่แสนต้องพี่แสนต้องพี่แสน
เออออกวะ
เล่นทำไมวะ
ผมผมไปใส่ตูดให้เขาอ่ะเมื่อกี้
ผมตอบพี่ตองนะผมตอบพี่ตองนะ
เดี๋ยวไปเต้นอีกเดี๋ยวไปเต้นอีก
ตอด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 
อุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยน้องชาย
พี่บีพี่บีพี่บีเซ็ตหยอเซ็ตหยอ
ตอด
เดี๋ยวเซ็ตหยอสูตรต่อสี่ต่อสองห่อใส่ไข่นะครับผม
ตอด ตอด ตอดตอด
โอ้โหพี่ตาย
ตอดตาย
เฮ้ยตามมาจะฆ่าตามมาจะฆ่า
เอง เอ้ย
อุ้ยตาย
โอ้โห
เอา
อุ้ยโคตรแรง
ไอ้พุ่มไอ้มัฟฟินฆ่าไปแล้วเหรอ
พี่ฆ่าไปไงเมื่อกี้
ฆ่าใครอ่ะ
ฆ่าผมเองอะ
พวกทรยศเนี่ยต้องโดนเยอะ
ฆ่ากูเองนะ นี่เราจะขึ้นกันเวททั้งทีมใช่ไหม
ใช่กันเวทเลยพี่เมาฆ่าไม่ได้แน่นอน
ไอพี่
ได้เลย
เดี๋ยวผมไป ล่อตีนให้
ให้พี่ผมตอดให้ผมตอดให้
เฮ้ยจับเฉยจับโอ้ยพี่พี่พี่ใจเย็นใจเย็นถือว่าผมขอ
เฮ้ยมีเหลืองกันตรงนั้นน้องเอก
ไปพี่
พี่พี่มันมันมันจับผมแล้วพี่มันจับผมแล้วมันจับผมแล้ว จับแล้วจับแล้ว อุ้ยไม่ตาย <laughs> พลังทอยนี่หว่า
ๆมันจะร้องบอกกันด้วยนะ
พลังทอย
ผีกรอบผีกรอบ
บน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 เดี๋ยวผมแทงให้พี่มาตีหน่อย
เฮ้ยพี่พี่พี่ พี่พี่สาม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 ทางสามทาง
เราสามทางสามทางไปก่อนสาม
สามทางสตรีมเมอร์สาม
พี่ผม
ทางไปก่อนสาม
ทาง
ผมเดี๋ยวผม
ทางไปก่อนเออ
เดี๋ยวผมเลี้ยงคลิปให้ผมเลี้ยงคลิปให้ทรมาน
อันเนี้ย
เดี๋ยวเลี้ยงคลิปให้
โอ้ยพี่พยายามนะเอกพี่พยายามแล้ว
ปล่อยกลางแต่หมดเลยพี่ปล่อยกลางแต่หมดเลยให้คลิปมันดันมาลึกๆ
แม่
จะเลี้ยงคลิปจะเลี้ยงคลิป เดี๋ยวไอ้เว็บนี้ไม่ต้องเว็บนี้ไม่ต้องเคลียร์นะ
เราเลี้ยงคีฟด้วย
รอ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 
ไปเร็ว
โหแล้วโหแล้วดู ไอ้สาม ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์มันลุมกูอ่ะ
เฮ้ยพี่
โอ้
พี่มันตัวเดียวพี่ข้าง
แวน
กำลังไปพี่กำลังไปทันเป้า
บนอ่ะ วิวิไม่ตัวเดียวละ
ไอเหี้ยติดบ้านกูเลยไม่ออกเลย
สี่ตัวบนสี่ตัวบน
ไอสัตว์กดอันติสามรอบ
พี่พี่มันมันมันไม่มีคลิปแล้วอ่ะมันมันมันปีแต่ตัวเล็กดำๆอ่ะไอตัวเบบี้กลางแล้วอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยจับเฉย
สองรอบตายสัตว์เอาแล้วพีท
มีล้างอยู่มีล้างอยู่มีล้างอยู่ รอดรอดรอดจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
มาพี่เอาไงต่อ
เติมเลือดแป๊บขอเติมเลือดแป๊บ
Solo queue
ซ้ายซ้าย
Solo queue
ขอเติมเลือดแป๊บ
มาฟิน
<laughs>
ไอ้เหี้ยเกลียดถึงพอแล้วอ่ะ
ใส่
ไอ้เหี้ยดูคลิป
พลังคีปพลังคีปมาแล้วคีปมาแล้วจ้า
ใส่
พี่เทม
เกือบตุย
คีปมาแล้ว
เร็วโดนเร็วโดน
ผมปากงจักรไปโดน
จ้า
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ดี
ไอ้คลิปเข้าแล้วคลิปจะเข้าแล้วดูคลิปดูคลิปดูคลิป
เจ็บมาก
ไอ้คลิปโอ้ยคลิปมันเคลียร์ดีนะ อุ้ยเพื่อนโดนจับ
ไม่รอรออยู่พี่รออยู่
อุ้ยโหโดน แล้วดาวเลย
พี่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  โอ้โหเขากันไงวะน่ะ
กันบ่ได้เลยล่ะตายแล้วล่ะ
มากูมากูมา
แรงเร็วแรง
มาน้ำหมดอ่ะ
ลูกพ่อตายซะเถอะ มัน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 จะต้องมาบ่นอะไรป่าวะ
โอ้ยคิดบางเดียวว่ากันไม่ได้แล้วพี่ชาย
โอ้ยมันไม่ใช่แล้ววะไอ้
พี่สองมันไม่เข้าขากับเราอะครับพี่โก้ มันไม่เข้าขา มันเป็นพี่มันปิดหูหมดเลยเว้ย
ดูดีเราก็ได้ เอ็ม วี พี นะ
ว้าวเอามาทำเหี้ยอะไรอะแพ้
ยังชอบเลยครับ
เอ็ม วี พี อะครับทุกคน
กูไม่ได้ไรสัตว์
รถเสียหรือเปล่าไม่รู้แต่กล้องแตกแล้วครับผมพี่ชาย